ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังเลี้ยงหมูอยู่ โดยเฉพาะ ท่านที่เป็นรายย่อยอย่างพวกเรานะครับ ก็ช่วงนี้ราคาหมูก็ยังเป็นที่ ไม่น่าพอใจ เป็นที่ทำให้ขาดทุนนะครับไม่ต้องบอกเลยว่า เสี่ยงต่อการขาดทุนโดยเฉพาะท่านใดที่ยังไม่มีการปรับลด ต้นทุน นะครับซึ่งการปรับลดต้นทุนนั้นมันก็มีหลายๆวิธีนะครับโดยเฉพาะ เลี้ยงรายย่อยอย่างเราเนี่ยก็หาวิธีลดต้นทุนมาซึ่งผมก็ทำคลิปไว้หลายๆคลิปเลยแหละครับลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับ มันก็ใช้ได้ผลอยู่แต่ถ้าถามว่าจะได้กำไรไหมมันก็คงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็มีขาดทุนแต่ก็ยังไม่มีขาดทุนนะครับสำหรับผม ก็ แต่อย่าไปคิดค่าแรงนะครับถ้าคิดค่าแรงก็ เหมือนกัน นะครับขาดทุนตั้งแต่อยู่ในมุ้งนะครับยังไม่ได้ออกจากมุ้งเลย นะฮะ นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับ เกษตรกรอย่างพวกเรานะครับ ถ้าจะพูดถึงสภาวะราคาหมู วันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดให้มันมากความนะครับเรามาพูดถึงว่าความแตกต่างของหมูแต่ละรุ่นกันดีกว่าสำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าผมลดต้นทุน แล้วจะมาเปรียบเทียบว่าต้นทุนค่าอาหารนี้ ระหว่าง 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทแล้วก็ 4,000 เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ครับก็คือข้อแรกเนี่ย ที่บอกว่า 2,000 เนี่ยเพราะว่า ช่วงเดือน2เดือนแรกเนี่ยนะครับก่อนถึง2เดือนแรกเนี่ย เราจะยังให้อาหารแบบลดต้นทุนไม่ได้ผมก็ไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าอาหารลดต้นทุนของผมผมใช้มันหมักยีสต์นะครับ มาผสมกับอาหาร เมื่อก่อนก็ทำอีกแบบหนึ่งก็คือจะจำกัดอาหารแต่พอราคามันลดลงเรื่อยๆจำกัดอาหารอย่างเดียวไม่พอแล้ว เราต้องหาอะไรมาเสริม นะครับ แม้กระทั่งตอนนี้ นอกจากจะใช้มันหมักยีสต์ที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วผมก็ยังสั่งมาทำเองอีกนะครับนี่ก็คือลดต้นทุนลงไปเรื่อยๆก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคอกนี้ที่ว่ามัน 2,000 กว่าเนี่ยก็พอ2เดือนแรกเนี่ยผมยังให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปอยู่นะครับก็ตกตัวละกระสอบนะฮะสำหรับ อาหารเบอร์1นะครับ เบอร์2ก็ตกตัวละ2กระสอบ แต่ปรากฏว่าราคา ข่าวทราบข่าวว่าราคามันจะลงอีกผมก็เลย ไม่ถึง2กระสอบ กินไปได้ตัวละกระสอบกว่าผมก็เริ่มผสมมันหมักยีสต์เลยแต่ผมก็ใช้ ในอัตราส่วนที่1 ต่อ 1นะครับ มันก็ทุนไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เริ่มผลิตเองแล้ว คือการผลิตมันหมักยีสต์เนี่ย ถ้าเราไปสั่งซื้อเขาก็ตก ประมาณถุงละ30 โลเนี่ยก็ 70-80 บาทหรือบางที่ก็อาจจะแพงกว่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเราผลิตเองครึ่งต่อครึ่งครับ ในการ ผลิต แค่ใช้เวลา ว่างหรือว่าใช้แรงงานตัวเองหน่อยนะครับ ก็ลดต้นทุนลงไปเพื่อความอยู่รอดของเราเองนั่นแหละครับ นี่ครับ2 เดือนกว่า ก็ดูก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าว่าเลี้ยงไปแล้วน้ำหนักมันได้ไหมเท่าที่ผมทำมานะฮะ น้ำหนักมันก็จะต่างกันอยู่แค่ 3-4 โลนะครับ แต่ระยะเวลาเนี่ยต่างกันเยอะนะฮะ เพราะปกติถ้าขุนช่วงที่ราคาอาหารมัน แพงราคาหมูยังแพงอยู่เนี่ยเราจะขุนแค่4 เดือนนะฮะหลังจากยานมแล้วก็อัดอาหารให้เต็มที่ รับประทานแบบบุฟเฟ่เลยทีเดียว น้ำหนักก็จะได้ทั้งหมด8กระสอบถึง8กระสอบนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็จะตกอยู่ 5,000 กว่าบาทเกือบ 6,000 หรือบางครั้ง 6,000 ไปเลย9กระสอบ10กระสอบเนี่ย น้ำหนักมันก็จะได้115อัพ120นะครับมันก็คุ้มนะครับถ้า หมูพูดถึงว่าหมูช่วงนั้นมันราคาเป็นร้อยนะครับ80กว่า90 100เนี่ยผมจะอัดเต็มที่แต่ตอนนี้มันลดแล้วก็ลดลงมานะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะทำให้เรา อยู่รอดปลอดภัยเลี้ยงได้ในระยะยาว อันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่ซื้อลูกหมูเนี่ยคงอยู่ไม่ได้เลยแหละครับแต่คนที่ผลิตลูกหมูเองเนี่ยไม่รู้จะไปจำหน่ายไหนก็ต้องมาทำอย่างนี้แหละครับใช้วิธีอย่างที่ผมทำนี่แหละ สำหรับอีกคอกเนี้ย ก็เป็นคอกที่2นะครับอันนี้จะเริ่มโตขึ้นมาหน่อยผมจะมาใช้ มันหมักยีสต์ เป็นในอัตราส่วนที่อาหาร1กระสอบต่อมันหมักยีสต์6กระสอบนะครับ ก็3 เดือนกว่าจะเข้า4 เดือนแล้ว ก็อีกไม่กี่วันก็4 เดือน งบประมาณตัวนี้ก็ 3,000 จะ 4,000 เหมือนกันขาดไม่อีกกี่บาทครับก็เฉลี่ยแล้วตัวละ30 บาทนะต่อวัน นี่ก็เป็นการลดต้นทุนคือผมจะควบคุมต้นทุนอยู่ให้ไม่ให้เกิน 5,000 หรือเอาแค่แตะ 5,000 นะครับเพื่อที่จะ ไปขายใน ราคาที่ ตลาดเขาซื้อ เพราะว่าถ้าเราให้มันมากไป ต้นทุนเราสูงไปกำไรก็จะไม่มีหรือว่าจะขาดทุน แล้วก็ควบคุม แต่จะทำยังไงได้ให้มันได้100อย่างน้อยก็คือเฉลี่ยให้ได้100แต่ถ้าที่ทำมาก็102 103 107ก็ยังเคยได้นะครับ ส่วนคอกสุดท้ายเนี่ยก็ห่างจากคอกที่แล้ว อยู่10 กว่าวัน นะครับอันนี้ตกเข้าไป 4,000 นะครับ 4,100 4,200 แล้ว ก็จะเอาอยู่สักประมาณ 4,700 4,800 ถึงจะจับนะครับก็ดูน้ำหนักดูตัวแล้วก็น่าจะ เฉลี่ยได้แล้วล่ะครับ100เนี่ย นะฮะ เฉลี่ยได้แล้ว100นี่ก็คือวิธีการลดต้นทุนอีกแบบนึงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านเลี้ยงหมู ที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับช่วงนี้ อย่าคิดอะไรมากมายคิดไปก็ปวดหมองนะฮะ ส่วนวิธีการลดต้นทุนก็มีหลายๆอย่างนะครับบางท่านก็อาจจะ หญ้าหวานให้บ้างอะไรให้บ้างก็คือหมูมันไม่อดตายหรอกครับแต่อย่าให้มันผอมแค่นั้นแหละ เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็ หยุดไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไปซื้อลูกหมูมาลงขุนนะครับ ตอนนี้ก็เดือดร้อนกันไปทั่วแล้วครับทั้งคนที่ผลิตลูกขายแล้วก็คนที่ซื้อลูกหมูมาขุนคนผลิตลูกหมูขายตัวละ700-800ก็ยังไม่มีใครซื้อนะฮะช่วงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบแต่เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ให้กำลังแรงใจ โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ